รายงานพิเศษโดยทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจจาก NEWSUniverseTV
ทำไมน้องต้นข้าวสุปรียาถึงได้ครองใจพี่เอ ศุภชัย ความน่ารักที่มากกว่าแค่เสียงเพลง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกปรากฏการณ์น้องต้นข้าวสุปรียา เด็กหญิงเสียงใสที่กลายเป็นขวัญใจมหาชน และหนึ่งในศิลปินรุ่นเยาว์ที่พี่เอ ศุภชัย ผู้จัดการดาราชื่อดังของเมืองไทย ถึงกับออกปากว่ารักและเอ็นดูเหมือนลูกคนหนึ่ง แต่คำถามคือ อะไรที่ทำให้พี่เอ ถึงทุ่มเทและเชื่อมั่นในตัวเด็กคนนี้ได้มากขนาดนั้น คำตอบอยู่ใน สาม เหตุผลสำคัญ ที่เราจะพาไปวิเคราะห์กันแบบลึกซึ้งครับ หนึ่ง ความน่ารักนอบน้อมที่สะกดใจคนทั้งวงการ น้องต้นข้าวไม่ใช่เพียงเด็กที่ร้องเพลงเพราะเท่านั้น แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือท่าทีอ่อนโยนและกิริยามารยาท เธอมักจะไหว้ผู้ใหญ่ทุกคนด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ และไม่เคยแสดงท่าทีถือตัวเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่ตอนนี้ชื่อเสียงของเธอเรียกได้ว่าอยู่ระดับแถวหน้าในวงการลูกทุ่งรุ่นใหม่ วิเคราะห์ ในวงการบันเทิง ความน่ารักจากภายในหรือคาริสมาทางอารมณ์ เป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้ และหายากมากในยุคนี้ พี่เอ ศุภชัย ซึ่งอยู่ในวงการมากว่า สามสิบ ปี มองเห็นสิ่งนี้ทันทีที่ได้เจอต้นข้าว เพราะเขารู้ว่าศิลปินที่จะอยู่ได้นาน ไม่ใช่แค่คนที่ร้องเก่งหรือหน้าตาดี แต่คือคนที่มีจิตใจดี และรู้จักเคารพผู้อื่น นี่คือเหตุผลแรกที่ทำให้พี่เอยอมรับน้องต้นข้าวอย่างเต็มหัวใจ สอง วาจาดี พูดสสาร มีสติทุกครั้งที่สื่อถาม อีกสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งในตัวน้องต้นข้าวคือ วาจา เธอพูดจาฉะฉาน มีสัมมาคารวะ และตอบคำถามอย่างมีสติทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นสื่อระดับประเทศ หรือแฟนคลับตามงาน เธอมักใช้คำพูดนุ่มนวลเช่น ขอบคุณมากค่ะ หนูดีใจมากเลยค่ะ ที่ทุกคนยังรักหนู หรือ หนูจะพยายามให้ดีที่สุด คำพูดแบบนี้ทำให้คนฟังรู้สึกถึงพลังบวก และอยากสนับสนุนเธอมากขึ้น วิเคราะห์ ในยุคที่ศิลปินหลายคนอาจหลุดคำพูด หรือแสดงอารมณ์บนเวที น้องต้นข้าวกลับแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่เกินวัย นี่คือสิ่งที่พี่เอให้ความสำคัญ เพราะพี่เอไม่เพียงสร้างศิลปิน แต่สร้างแบรนด์มนุษย์ ที่ต้องอยู่ร่วมกับสังคมและสื่ออย่างสง่างาม ต้นข้าวจึงไม่ใช่แค่เด็กน่ารัก แต่เป็นต้นแบบของศิลปินรุ่นใหม่ ที่พูดอย่างสร้างสรรค์ และทำให้ภาพลักษณ์ของวงการลูกทุ่งดูสดใสขึ้น สาม เก่งรอบด้าน ทั้งร้อง เต้น พูด และเข้าใจธุรกิจบันเทิง น้อยคนนักที่จะรู้ว่า น้องต้นข้าวไม่ได้มีดีแค่เสียง เธอเรียนรู้เร็ว เข้าใจแนวทางการทำงานของทีมผู้จัด เข้าใจจังหวะของกล้อง และรู้จักปรับตัวกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี แม้อายุยังน้อย แต่เธอมีทักษะการสื่อสาร และสัญชาตญาณทางธุรกิจที่โดดเด่น ทำให้ทุกคอนเสิร์ตของเธอมีแฟนคลับแน่นทุกงาน และกลายเป็นแม่เหล็กดึงสื่อได้อย่างต่อเนื่อง วิเคราะห์ เวนิเกอร์ เดมเซลฟ์ ของพี่เอ ศุภชัย นี่คือศิลปินที่ลงทุนได้ในระยะยาว เพราะต้นข้าวไม่ได้เป็นเพียงนักร้อง แต่คือแบรนด์ที่เติบโตได้เอง เธอสามารถสร้างคอนเทนต์ ดึงดูดผู้ชม และรักษาภาพลักษณ์ให้น่ารักในทุกแพลตฟอร์มทั้ง YouTube TikTok และ Facebook ซึ่งนี่แหละคือศิลปินยุคใหม่ในแบบที่พี่เอต้องการ คนที่ไม่ได้ดังชั่วคราว แต่จะอยู่ในใจคนไทยไปอีกนาน บทสรุป ความน่ารักนอบน้อม คำพูดที่สุภาพมีสติ และความสามารถรอบด้าน ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้พี่เอ ศุภชัย รักและเอ็นดูน้องต้นข้าวสุปรียาอย่างสุดหัวใจ ไม่ใช่เพราะเธอเป็นแค่เด็กน่ารัก แต่เพราะเธอเป็นศิลปินตัวจริง ที่มีทั้งความสามารถและจิตใจงดงาม สิ่งที่หายากที่สุดในยุคนี้ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้พี่เอ ศุภชัย เอ็นดูน้องต้นข้าว ยิ่งกว่าดาราหลายคนในวงการ เพราะความน่ารักจากหัวใจ กับทัศนคติของเด็กตัวเล็กๆ ที่คิดและพูดอย่างมีคุณภาพ เธอไม่ใช่แค่ดาวรุ่ง แต่คือดาวที่กำลังจะส่องแสงไปอีกยาวนาน
ฝากถึงแฟนข่าวทุกท่าน หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ควรถูกบอกต่อ ขอแรงคนละหนึ่งกดติดตาม เพื่อให้ช่อง NEWSUniverseTV ของเราทะลุ หนึ่งแสน subscribers เร็วที่สุด เพราะเรื่องดีๆ แบบนี้ เราอยากให้คุณได้เห็นก่อนใคร ฝากติดตามช่อง NEWSUniverseTV ของพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะทีมข่าวผู้เก็บเรื่องราวดีๆ จากทั่วประเทศ เราเชื่อว่าพลังบวก คือสิ่งที่ควรถูกเล่าต่อให้ไกลที่สุด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของน้องต้นข้าว หรืออยากติดตามข่าวดี ข่าวอบอุ่นหัวใจ ข่าวศิลปะวัฒนธรรม และแรงบันดาลใจจากทุกมุมของสังคม ขอแรงทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง NEWSUniverseTV เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และเพื่อให้เรื่องราวของคนดีๆ อย่างน้องต้นข้าว ได้ส่งต่อไปถึงหัวใจของทุกคน เป้าหมายของเราคือ หนึ่งแสน subscriber และคุณคือหนึ่งในพลังสำคัญที่ทำให้เราก้าวไปถึงตรงนั้นได้